เออลืม
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเรา Dark Family วันนี้พวกเรามากางเต็นท์กันที่ Watthana Mountain Camp อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา การเดินทางมาที่นี่เพื่อนๆสามารถปักหมุด Watthana Mountain Camp ได้เลยนะคะ GPS พามาถูกต้องไม่หลงแน่นอนค่ะ วิวข้างทางก็จะเป็นสวนทุเรียนนะคะ มีป้ายบอกทางเป็นระยะ เพื่อนๆสามารถขับตามป้ายมาได้เลยค่ะ ถนนทางเข้าลานก็จะเป็นถนนหินคลุกนะคะ ก็จะมีเป็นถนนคอนกรีตบางช่วง สภาพถนนก็ค่อนข้างเรียบนะคะ รถสามารถเข้าได้ทุกชนิด รถเล็ก รถเก๋งก็สามารถเข้าได้ค่ะ เนื่องจากที่นี่เป็นลานที่ตั้งอยู่บนยอดเขานะคะ ก็จะมีบางช่วงที่เป็นทางชัน แต่ก็เป็นทางชันที่ไม่ได้มีความอันตรายอะไร สำหรับบางช่วงที่เป็นทางลาดชันมากๆ ก็จะมีการเทคอนกรีตไว้ช่วยให้ขับง่ายมากขึ้น เพื่อนๆก็ขับตามทางขึ้นไปได้เลย จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ชันที่สุดของทางขึ้นนะคะ พ้นเนินนี้ไปก็จะถึงลานแล้วค่ะพอขึ้นมาถึงลานขวามือก็จะเป็นจุดลงทะเบียนจุดเช็คอินนะคะ ซ้ายมือก็จะคือลานจอดรถห้องน้ำส่วนข้างหน้านี่คือลานกางเต็นท์ค่ะ อันนี้เป็นทางที่เราขับขึ้นมาเมื่อกี้นะคะ วันนี้ที่เรามาเป็นการ walk in นะคะ ไม่ได้มีการจองล่วงหน้า มาถึงลานก็ไม่เจอใครเลย เจ้าของลานไม่อยู่ ก็ได้ทำการทักแชทไปที่เพจของลาน เจ้าของลานบอกว่าให้เราหาที่กางเต็นท์ได้เลย ส่วนการชำระเงินก็ชำระผ่าน QR code ที่ทางลานส่งมาให้ เดี๋ยวเราเดินสำรวจลานหาที่กางเต็นท์กันก่อน ตรงนี้ก็คือสระว่ายน้ำที่เราดูมาจากในรีวิวนะคะ วิว 360 องศาอยู่บนยอดเขา จุดที่เรายืนอยู่ก็คือลานกางเต็นท์โซน A เป็นจุดที่สูงที่สุดของลานนี้ พื้นเรียบหญ้าเขียวนุ่มฟูสวยมากเลยค่ะ จุดที่มีเต็นท์กางอยู่ตรงนี้ก็คือโซน B ก็จะลดระดับลงไปอีก1สเต็ป ส่วนชั้นล่างสุดตรงนู้นก็จะเป็นโซน C นะคะ เป็นโซนที่เราเล็งไว้ว่าเราไปกางตรงนั้น ข้างๆโซน A ตรงนี้ก็จะเป็นโซน D สำหรับเพื่อนๆที่กางเต็นท์โซน A แล้วก็โซน D สามารถขับรถมาลงของตรงนี้ได้เลยนะคะ จุดพ่วงไฟมีกระจายอยู่ทั่วลาน บางจุดก็ไกล บางจุดก็ใกล้ เพื่อนๆที่จะมากางก็เตรียมสายไฟเผื่อๆมาสัก 30 เมตรก็น่าจะดีค่ะ ตรงนี้มีทางเดินลงไปยังลานข้างล่างนู้นนะคะ ไม่แน่ใจว่าเรียกว่าลานอะไร แล้วก็มีห้องน้ำอยู่ตรงนี้ด้วยอีกหนึ่งจุดนะคะ เดี๋ยวเราเดินลงไปสำรวจลานข้างล่างกันค่ะ นี่ก็คือทางที่เราเดินลงมาเมื่อกี้นะคะ ลานนี้ก็สามารถขับรถมาจอด ตรงนี้ได้เลย เป็นลานหญ้าที่เขียวๆฟูๆ ตรงนี้ก็วิวดีเหมือนกันนะคะ อยู่ต่ำลงมาหน่อยแต่ว่าวิวก็สวยไม่แพ้ข้างบนเลย จุดพ่วงไฟก็มีกระจายอยู่ทั่วลานเหมือนกัน เดี๋ยวเราเดินกลับขึ้นไปดูจุดกางเต็นท์ของเรากันต่อ วันนี้เราเลือกกางกันที่โซน C นะคะ เป็นวิวภูเขาโล่งๆสุดลูกหูลูกตา สำหรับวันที่เรามาคือวันที่ 20 มีนาคม 2567 เป็นวันที่พยากรณ์อากาศบอกว่าพายุเข้า เดี๋ยวเราก็มาลุ้นกันว่าวันนี้เราจะกลายเป็นผู้ประสบภัยหรือเปล่า สภาพอากาศวันนี้ก็คือไม่มีแดดเลย มีลมพัดเบาๆ ตลอดทั้งวัน นี่ก็คือวิวจากสระว่ายน้ำ เป็นสระว่ายน้ำ บนภูเขา วิวพาโนรามา 360 องศา วิวสวยมาก น้ำใส น่าเล่นมากค่ะ เดี๋ยวเราลงไปกางเต็นท์ให้เรียบร้อยก่อนค่อยขึ้นมาเล่นน้ำกันนะคะ ก่อนลงจากสระว่ายน้ำเราก็มองไปเห็นลานลับๆลานหนึ่งอยู่ตรงนี้ มีห้องน้ำที่กำลังก่อสร้างอยู่ใกล้ๆด้วยค่ะ เป็นลานเล็กๆที่มีความเป็นส่วนตัว ไม่แน่ใจว่าลานนี้เรียกว่าลานอะไร แล้วถ้าห้องน้ำตรงนี้สร้างเสร็จแล้วก็จะเป็นลานกางเต็นท์ที่อยู่ใกล้ห้องน้ำเลย โซน C ที่เราเลือกกางวันนี้ไม่สามารถเอารถไปจอดลงของได้ แต่ที่ลานมีรถเข็นให้ใช้นะคะ แต่ทางขึ้นค่อนข้างชัน ต้องใช้แรงกันหน่อย น้องหมาตัวนี้เป็นน้องหมาเจ้าถิ่นนะคะ ที่มาต้อนรับเราตั้งแต่เรามาถึง แล้วก็เดินตามตลอด ไปไหนก็ตามตลอดเลย แต่ว่าน้องนิสัยดีนะคะ น่ารักเรียบร้อย ไม่ดื้อไม่ก่อกวน ใครมาเจอน้องก็ฝากเอ็นดูน้องด้วยนะคะ สำหรับรายละเอียดการเข้าพัก ค่ากางเต็นท์ผู้ใหญ่คนละ 200 บาท เด็กอายุ 11-15 ปี 100 บาท เด็กอายุต่ำกว่า 10 ปีเข้าพักฟรี สัตว์เลี้ยงขนาดเล็กสามารถนำเข้ามาได้ แต่ต้องดูแลไม่ให้รบกวนลูกค้าท่านอื่น ทางลานมีเต็นท์และอุปกรณ์กางเต็นท์ให้เช่า ห้ามก่อไฟบนพื้นหญ้า ห้ามสูบบุหรี่ในบริเวณลานกางเต็นท์ที่มีลูกค้าคนอื่นพักร่วมด้วย ทางร้านไม่อนุญาตให้ใช้แอร์เคลื่อนที่และอุปกรณ์ประกอบอาหารไฟฟ้าทุกชนิด และที่สำคัญงดใช้เสียงหลัง 4 ทุ่ม ฝ่าฝืนเชิญลงจากเขาทันที พื้นที่กางเต็นท์ที่นี่ก็จะเป็นแบบถึงก่อนมีสิทธิ์เลือกก่อน ไม่มีการจองล็อกยกเว้นกรณีเหมาโซนค่ะ ด้านหน้าเรานี้ก็คือทิศตะวันตกนะคะ ถ้าเกิดว่าวันไหนที่มีแดดก็จะได้ชมวิวพระอาทิตย์ตกสวยๆจากฝั่งนี้ได้เลย สัญญาณโทรศัพท์มือถือที่นี่ใช้ได้นะคะ มีเต็มทุกเครือข่าย
ก็หนูไปนั่งกินไง แต่กินแบบซี่
เดี๋ยวเรามาดูห้องน้ำของทางลานนะคะ ห้องน้ำที่นี่แบ่งชายหญิงมีฝั่งละ2ห้อง สามารถเข้าได้2ทางจากทางลานจอดรถ และอีกทางหนึ่งก็คือทางเดินลงจากลานกางเต็นท์โซน A แต่ทางลงฝั่งนี้ค่อนข้างจะลาดชัน ควรมีสติในการลงนะคะ ระวังลื่นกันด้วย ด้านข้างก็จะมีอ่างล้างหน้า มีกระจกบานใหญ่ ข้างในห้องน้ำก็จะเป็นส้วมแบบชักโครก มีฝักบัวอาบน้ำ แต่ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ มีที่วางสบู่ มีที่แขวนผ้าให้ ห้องน้ำก็สะอาดสะอ้านน่าใช้มาก ทดสอบความแรงของน้ำกันค่ะ น้ำฝักบัวก็ถือว่าแรงนะคะ อาบได้สะใจเลย ด้านหลังมีโถปัสสาวะชายให้นะคะ จำนวน2โถด้วยกัน ถัดมาเป็นจุดล้างจาน ข้อดีก็คือซิงค์ลึก หัวก๊อกหมุนได้ 360 องศา น้ำค่อนข้างแรง ข้อเสียก็คือไม่มีหลังคาให้นะคะ ตอนเช้ามาล้างจานก็คือแดดส่องหน้าเต็มๆเลย ได้เวลาไปว่ายน้ำชมวิวบนยอดเขากันแล้วค่ะ เห็นน้ำใสๆแบบนี้ตรงกลางบ่อก็คือลึกมากนะคะ น่าจะประมาณ 2 เมตรได้ ตรงขอบบ่อก็ค่อนข้างลื่นนะคะ ก็จะมีบางจุดที่ยืนได้ บางจุดก็คือลึกท่วมหัวไปเลย น้องๆเด็กๆที่จะลงเล่นน้ำควรมีผู้ใหญ่ดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ และควรสวมเสื้อชูชีพเพื่อความปลอดภัยด้วยค่ะ
เดี๋ยวมันลื่น อะไรไหมนะ หนึ่ง สอง สาม
น้ำเล่นสึนามิ
เอออยู่ให้อยู่ไม่ต้องกลัว
ไม่ได้กลัวนะไป
ไหนนี่
ไม่อยากเข้าใกล้
ตรงมุมนั่นสิอ่ะตื้นหมดเลยแต่ตรงเนี้ยลึก
โอ้เล่นสึนามิ ลึกนะ ลองลงไปดิ
ยิ้มได้ไหม ตรงเนี้ย โคตรลึก
โอ้โหหาก่อนไม่ใช่
พี่กลัวพี่ลองฝึกว่ายดีกว่า
พอเริ่มค่ำอุณหภูมิก็เริ่มลดลงเรื่อยๆ ข้อดีคือที่นี่ไม่ค่อยมีแมลงรบกวนนะคะ ไม่ค่อยมียุงแล้วก็พวกแมลงตอมไฟอะไรนี้ไม่ค่อยมี หมูกระทะทางร้านมีจำหน่ายนะคะ ชุดเล็กราคา 450 บาท ชุดใหญ่ 550 บาท ส่วนอันนี้เป็นหมูกระทะที่เราเตรียมมาเองนะคะ ไม่ได้สั่งจากทางร้าน ก็เลยไม่ได้มีรีวิวว่าหมูกระทะที่ร้านอร่อยไหม
เออลืมโอ้โห นึกว่าตายเปิด
ยิ่งดึกอากาศก็ยิ่งเย็นลงเรื่อยๆ ตอน 3 ทุ่มอุณหภูมิอยู่ที่ 20.7 องศา ถ้าอากาศจะดีขนาดนี้ก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ อรุณสวัสดิ์ค่ะ เช้านี้ 6:30 น.อุณหภูมิอยู่ที่ 19.6 องศา เดี๋ยวเราทำอาหารเช้าทานกันเบาๆ แล้วก็เตรียมตัวเก็บเต็นท์กลับบ้านกันค่ะ สำหรับทางลงจะเป็นคนละทางกับทางที่เราขึ้นมานะคะ ทางลงนี่จะเป็น หินคุกทั้งหมดเลย แล้วก็จะชันกว่าทางขึ้นด้วย ค่อยๆลงกันด้วยความระมัดระวังนะคะ